สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะต้องขออภัยที่เงียบหายเนาะพอดีติดภารกิจติด ธุระเนาะหลายๆอย่าง <laughs> ก็บางสิ่งบางอย่างก็เกี่ยวกับงานหลักๆเนาะครับผมเนาะโอ้พอดีไฟมันเหลืองเนาะไฟเหลียงไฟเหลียงน้องหาไฟขาวๆมาอยู่เนาะกำลังจะหาแบบ อันที่ว่าดูแจ่มๆเนาะครับดูสวยๆเนาะ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่เป็นเทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์น้องทุกคนนะครับที่กด ไลค์กดแชร์กด กระดิ่งเนาะ กดติดตามให้น้องนะครับผมเนาะก็เทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ให้น้องทุกท่านทุกคนนะครับตัวตอนนี้ก็ แปดร้อยกว่าท่านนะครับผมเนาะก็ ถ้า น้องครบ ตามที่ อันนี้เขาตกลงนะครับผมเนาะน้องก็จะสามารถไลฟ์สดได้เนาะน้องก็กะว่าน้องจะไลฟ์สดเนาะประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรเงี้ยครับตามเวลาที่น้องสะดวกนะครับอาจจะเป็นทุกวันหรือวันเว้นวันหรือวันไหนว่างๆเนาะอาจจะเป็นไลฟ์สดดีกว่าเนาะมาพูดคุยกันเนาะในไลฟ์สดเนาะถ้าบางคนส่วนมากก็ติดตามน้องใน YouTube เนาะครับน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะ ก็ อนาคตเนาะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงความฝันแล้วเนาะขอให้พี่ฝากพี่ๆดูคลิปน้องเยอะๆหลายๆรอบนะครับผมเนาะ <laughs> นะครับก็กราบขอบคุณ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะบางทีเสียงเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็ ขออภัยนะครับผมเนาะก็ไปตรวจโควิดแล้วไม่เป็นนะครับไปตรวจแล้วเนาะไม่เป็นไม่เป็นแต่ว่าเป็นต่อมทอมซินนะครับก็พอดีก็ กำลังใกล้หายแล้วเนาะต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่เป็นห่วงเนาะกราบขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดเนาะทางฝั่ง อเมริกาเนาะที่ อันนี้น้องเข้ามานะครับผมเนาะก็ไอ ไอ support น้องส่วนหนึ่งทางฝั่งอเมริกาเนาะครับน้องก็กราบขอบพระคุณเนาะและกราบขอบพระคุณ เสนุเนาะพี่นุพี่เกิดที่ว่าที่เอ้ยเสนุพี่นุพี่เก๋เนาะที่ support น้องทางฝั่งไทยนะครับน้องก็กราบขอบคุณเนาะก็พวกจีวรพวกเกศานี่ครับเนาะของแถมของอะไรนี่ครับเนาะ พวกเป็นจีวรเนาะอาโชว์อันนี้ก็ได้เนาะ <laughs> จีวรแบบนี้เนาะจีวรของหลวงพ่อชไหนเนาะก็ เสียนุท่านให้ท่านก็ เสียนุก็เป็นคนมอบหมายมาให้ผมเนาะเอาไว้สำหรับแจกเนาะไม่ให้ขายแต่ว่าถ้าท่านไหนอยากได้จีวร ส่วนตัวก็ทักมาขอเป็นค่าส่งแต่ให้ได้ไม่เยอะเนาะน้องบอกไว้ก่อนว่าให้ได้ไม่เยอะนะครับเนาะก็ขอเป็นค่าส่งก็หกสิบบาทนะก็แต่ส่วนหนึ่งก็ก็หักค่าส่งเสร็จก็จะเป็นถวายให้หลวงพ่อนะครับผมดีไม่ดีก็หกสิบบาทเองเนาะก็ถวายเลยเนาะ หกสิบบาทก็ถวายให้หลวงพ่อไปเลยครับผมเพราะว่า ก็แล้วแต่ก็ถ้าจะให้เยอะก็แล้วแต่ครับผมเนาะก็สำหรับลูกค้าใหม่เนาะครับถ้าอยากติดต่อผมก็นี่ครับ add ไลน์เนาะก็สแกนไลน์เนาะถ้าสแกนไม่ติดก็ค้นหาเบอร์โทรนะครับผมเนาะสำหรับเลขบัญชีเนาะถ้าใครโทรมาก็ ใครสะดวกอันนี้ก็ใช้อันนี้ก่อนก็ใช้นี้ก็ได้เนาะน้องจะมีสองธนาคารเนาะก็อีกธนาคารหนึ่งเดี๋ยวน้องจะส่งไปในไลน์เนาะถ้าใครทักไลน์มาเนาะครับผมเนาะก็ขอให้เน้นชื่อนามสกุลนี้นะครับชื่อนามสกุลนี้เนาะถ้านอกนอกเหนือจากนี้นี่ก็ ก็ก่อนกดตกลงเนาะบางทีเขาเอาเลขบัญชีเปลี่ยนเลขบัญชีเนาะแล้วก็ แต่ว่าพอเรากดเข้าไปนี่มันไม่ใช่ชื่อนามสกุลนี้เนาะถ้าเป็นชื่อนามสกุลนี้เนาะ ก็อันนี้ก็ได้เนาะครับผมเนาะก็ค่อยค่อย กดตกลงโอนมาเนาะครับถ้าไม่แน่ใจก็กดสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ก่อนเนาะครับผมเนาะโอนมาก่อนเนาะแล้วก็มันจะมีใบเสร็จเนาะมันจะเห็นชื่อผมเนาะถ้าเป็นชื่อผมพี่ก็ค่อยโอนเพิ่มเนาะครับเป็น อันนี้ก็ได้เนาะครับให้เป็นจำนวนเต็มก็ได้นะครับผมเนาะก็บวกลบกันให้เป็นจำนวนเต็มก็ได้นะครับผมเนาะก็เช็คเพื่อความชัวร์เนาะเผื่อถ้าสมมติ มันผิดพลาดพี่ก็จะได้เสียไม่เยอะนะครับผมเนาะ <laughs> ครับผมก็ เทคนิคเทคนิคนะครับเทคนิคการเช็คเนาะเช็คบัญชีถ้าว่ากลัวไม่ชัวร์กลัวกลัวว่ามันเป็นบัญชีโจรที่ไม่ใช่ของผมเนาะที่ไม่ใช่ชื่อนามสกุลผมก็เอาเป็นหนึ่งสตางค์ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับเนาะเราจะได้เสียไม่เยอะเวลาเราเสียไปนะครับก็เช็คเช็คก่อนเนาะถ้าเป็นของผมแล้วค่อยค่อยโอนเพิ่มนะครับผมเนาะก็โอนเพิ่มก็ไปมันเป็นเก้าสิบเก้าสตางค์ก็ได้นะครับผมเนาะก็แล้วแต่พี่เนาะแต่ขอบวกลบให้เป็นให้มันครบจำนวนเนาะที่คุยกันไว้เนาะ <laughs> อันนี้ก็ถ้า add ไลน์เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะเป็นอันนี้ไลน์น้องเนาะไลน์ผมเนาะครับผมเนาะอันนี้ไลน์ผมครับผมอันนี้ไลน์ผม ก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับก็วางใกล้ๆพอดีไฟมันเหลียงไฟมันเหลียงนะครับไฟเหลียงอันนี้ก็ได้เข้ามาใหม่ครับเลขสวยเนาะเลขห้ากับรู้สึกว่าจะเป็นห้าสิบห้าเนาะครับเป็นนาคราชดวงเศรษฐีรุ่นแรกเนาะคลิปนี้ก็นี่ครับคลิปนี้ก็จะมาชมอันนี้นะครับผมเนาะของอาจารย์โขงเนาะพอดีได้หลวงพ่อสุพจน์มาใหม่ล็อตใหม่ครับล็อตใหม่นี่ไม่ใช่ล็อตเก่านะครับนี่เนาะ แต่ว่าเป็น อันนี้เหมือนเดิมอันนี้อันนี้น้องสุ่มให้ดูนะครับนี่ครับเนาะ เลขสวยครับผมเนาะอันนี้ก็ได้มาแพงอยู่สักหน่อย <laughs> ได้มาแพงอยู่สักหน่อยครับสักหน่อยสักหน่อยนี่ครับนี่หมายเลขห้าเนาะหมายเลขเดียวเลยนะครับผมเนาะก็มาคุยกันครับเรื่องราคาเนาะอาจจะสูงกว่ารอบที่แล้วไปหน่อยนึงครับผมเนาะ ก็ อาจจะสูงไปหน่อยนึงเพราะว่ามันมัน เลขสวยเนาะก็เลข เลข ห้านี่ก็ค่าถ้าทางศาสตร์ตัวเลขเขาว่ามันเป็นเลขเงินทองเลขเงินเลขทองครับผมนี่ครับห้าสิบห้านี่ครับนี่เนาะ เลขห้าสิบห้าเนาะ นี่ครับสวยงามครับผมพญานาคนะครับ องค์พญานาคดวงเศรษฐีเป็น พญานาครุ่นแรกของวัดสังขปรีดีนะครับแล้วก็ผิวกำลังออกรุ้งๆเลยครับกำลังสวยๆเลยนะครับผมลมดำนี่ต้องใช้เวลาเนาะสำหรับการออกรุ้งออกอะไรนะครับผมเนาะสำหรับออกรุ้งเนาะไม่ใช่ชุบน้ำยานะมันมันมีน้ำยาชุบอยู่นะพี่มันมีน้ำยาออกออกรุ้งอยู่แต่ดูครับเนาะถ้าเป็นน้ำยามันจะเหมือนพี่เห็นไหมพี่สังเกตดูถ้าเหมือนเวลาน้ำแห้งน้ำอยู่บนพื้นมันแห้งมันจะเป็นคราบอันนี้เหมือนกันครับเนาะถ้าถ้าเป็นรุ้งแบบถ้าเป็นรุ้งธรรมชาติเห็นไหมมันมันมันจะไม่เป็นคราบเห็นไหมเห็นไหมดูพื้นครับเนาะ นี่ครับเห็นไหมดูพื้นมันมันจะเป็นแบบ แบบไปไปไปเรื่อยอ่ะ <laughs> มันจะเป็นไปทั่วไปทั่วไปทีบ <laughs> ไปเป็นไปทั่วเนาะนี่ครับเนาะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นเหมือนไอ้นี่มันจะเป็นเหมือนคราบน้ำอ่ะพี่เวลาถ้าสมมติว่าชุบน้ำยามันจะเป็นคราบตรงนี้เยอะอย่างเงี้ยมันเป็นคราบเยอะเนาะ มันเป็นอันนี้น้อยอันนี้บางอะไรเงี้ยมันจะเป็นเนาะอันนี้ถ้าชุบน้ำยามันมีได้เนาะน้องพอดีน้องเคยเห็นเนาะเคยเห็นของบางคนเนาะนี่ครับนี่ นี่มันถ้าเป็นคราบน้ำยาเนาะอันนี้มันไม่ใช่คราบน้ำยาเนาะถ้าคราบน้ำยามันมันเหมือนคราบ เห็นไหมเวลาเด็กเนาะน้ำลายไหลมันเป็นคราบนะ <laughs> เนาะคราบประมาณนั้นเนาะครับมันเป็นคราบเนาะมันจะรู้เลยเนาะถ้าบางคนเข้าเข้าใจแล้วเคยเห็นเนาะมันจะรู้เลยว่าเป็นคราบแบบไหนอันนี้ครับเห็นไหมอันนี้มันลุ้งแบบมันสีมันเท่าๆกันเสมอกันนะครับเนาะถ้าบางบางถ้าว่ามันเป็นคราบเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆว่าถ้าโดนน้ำยาเนี่ยถ้าตรงไหนโดนน้ำยาเยอะเนี่ยมันจะเป็นลุ้งออกแบบลุ้งแบบลุ้งจัดๆเลยครับเนาะลุ้งจัดๆเลยนะครับ นี่ครับอันนี้มันจะออกเขียวๆยังออกเขียวอยู่ยังยังลุ้งไม่เยอะยังลุ้งไม่เยอะครับผม ก็สวยครับเลขห้าห้ากับอันนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ อันนี้ก็ก่อนจะไปเดี๋ยว <laughs> ไปทีละอย่างก่อนเดี๋ยวอันนี้เอานี้เดี๋ยวตบท้ายเนาะของอาจารย์โขงเออตะกรุดตะกรุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาตะกรุดมาก่อนขออนุญาตหยิบตะกรุดก่อน ของเยอะพี่ของเยอะ ตะกรุดนะกับตะกรุดก็ได้มาใหม่เนาะก็ราคาเดิมครับราคาเดิม ราคาหลักร้อยราคาเดิมครับผมเนาะราคาเดิมโอ้เอามาที่แล้วนี่ ได้มาที่แล้วนี่เขาฝากมา สิบดอกเนาะโอ้ขายหมดเกลี้ยงเลยสิบดอกเนาะแสดงว่าลูกศิษย์ คนชื่อเสียงอาจารย์โขงก็โด่งดังเหมือนกันนะครับผมเนาะน้องไม่รู้เนาะ <laughs> พอดีน้องน้องก็เหมือนเข้ามาใหม่เนาะก็บางอาจารย์น้องก็ไม่รู้นะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นอันนี้พร้อมเลี่ยมครับผมเนาะอันนี้เป็น ไอ เสมาจักรพรรดินะครับของหลวงพ่อชนัยเนาะเนื้อทองแดงซาตินครับผมเนาะนี่ข้างบนจุดคล้ายเม็ดนะครับผมเนาะเห็นไหม เนาะอันนี้มันไฟน้องอาจจะเลียงเลียงหน่อยนึงนี่ครับเนาะอันนี้รอยจานนะครับรอยจานของหลวงพ่อครับผมเนาะ อันนี้ครับรอยจานของหลวงพ่อรู้สึกว่ารอยจานอันนี้นี่ จะจานตั้งนานแล้วครับนะจานหลายปีแล้วเนาะจานประมาณขั้นต่ำนี่ประมาณห้าปีเนาะ ถ้าต่ำๆนี่ก็ห้าปีแล้วเนาะท่านจานเนาะจานก่อนท่านจะมาอยู่วัดสังขปีดีนะครับผมเนาะ รู้สึกนะครับรอยจานที่รู้จักก็เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ารอยจานใหม่ๆนี่น้องน้องก็พอดูออกครับผมเพราะว่าหลวงพ่อท่าน อายุมากแล้วก็ท่านใช้เขาเรียกว่าอะไรธาตุไอการปลุกเสกการอะไรเยอะครับผมเนาะมือไอจังหวะการขีดการเขียนมือท่านอาจจะ อาจจะสั่นๆหน่อยครับผมเนาะแต่อันนี้นิ่งครับผมเนาะอันนี้นิ่งนิ่ง นี่ครับนิ่ง ไฟมันเหลียงไฟมันเหลียง <laughs> มันก็พอเห็นอีก <laughs> ครับผมเนาะเดี๋ยวขอเอียงนิดนึงนะครับนี่นี่ครับเนาะนี่ครับเนาะเป็นตัวนี่ครับนี่ครับขีดตรงเป๊ะครับผมเนาะ แล้วก็หัวประโกกปากกานี่ครับเนาะหัวแหลมๆนะครับผมเนาะ หัวรอยจาน น่าน่าจะประมาณก่อนก่อนอยู่แล้วครับผมก่อนอยู่แล้วเนาะเดี๋ยววันหลังน้องเอามาเทียบให้ดูครับผมกับรอยจานเนาะเพราะน้องเคยเทียบมีคลิปหนึ่งลองย้อนไปดูก็ได้ครับคลิปหนึ่งน้องเอามาเหรียญไอเหรียญรุ่นแรกครับผมเหรียญรุ่นแรกไอ ปีห้าสามเนาะเหรียญรุ่นรุ่นแรกเนาะปีห้าสามอันนั้นจะเป็นรอยจาน ของหลวงพ่อเนาะจะแตกต่างกันหน่อยนึงครับแต่เป็นอักขระที่หลวงพ่อผ่านการจานเพราะว่าไม่มีศิษย์คนไหนกล้าจานเนาะครับผมเนาะเพราะว่าสายครูแรงเนาะครับแล้วก็มันจะเป็น มัน ไม่มีใครกล้าจานเนาะเหรียญหลวงพ่อพูดเลยตรงๆเลยเนาะครับผมเนาะลูกศิษย์ลูกหาไม่มีใครกล้าจานเหรียญหลวงพ่อสักคนเลยเนาะน้องก็เลยรับประกันได้ว่าเป็นรอยจานของหลวงพ่อแท้จริงนะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดเนาะ หน้าปืนแตกเนาะของ เนาะอันนี้ดูรอยลายยันเนาะถ้าใครถ้าใครรู้จักเนาะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าปืนแตกน้องจำไม่ได้เนาะอันน้องจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนาะไม่แน่ใจเนาะ ถ้าใครรู้จักก็แนะนำมาได้ครับแนะนำมาได้เนาะแนะนำมาได้เนาะถ้าลูกศิษย์ลูกหา พระอาจารย์โขงเนาะผ่านมาเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น นี่ครับเนาะในรังโอ้ตอนแรกน้องนึกว่าเนื้อเงินนะแกะมาตอนแรกนี่ครับ หลวงพ่อสุพจน์นะครับอันนี้ก็โด่งดังครับผมอันนี้ป๋องการันตี ป๋องการันตีเลยนะครับเนาะอันนี้อันนี้เหรียญเก่า <laughs> อันนี้เหรียญกล่องที่แล้วเนาะอันนี้กล่องใหม่ น้องเลยเอามานี่ครับเอามายืนยันเนาะนี่ครับเนาะหลวงพ่อสุพจน์นี่ครับรุ่นพยัคฆ์มหา มหาเวทเนาะ พยัคฆ์มหาเวทงานบุญกฐินปีหกสี่นี่ครับวัดศรีทรงธรรมนะครับท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังอันอันนี้ชุดเก่านะเพราะว่าชุดนี้ไม่ไม่ได้เหรียญนี้มาเนาะได้แต่กล่องนี้มาเขาส่งมาให้เนาะครับผมเนาะเขาส่งมาให้ ก็ จัดโปรนะครับผมเนาะเหรียญละสี่ร้อยนะครับเหรียญละสี่ร้อยเนาะเหรียญละสี่ร้อยไอ้สุ่มนะสุ่มเหรียญละสี่ร้อยสุ่มเหรียญละสี่ร้อยแต่ว่า สองเหรียญเจ็ดร้อยสามเหรียญพันนี่นะเขาแจ้งมาเนาะเขาแจ้งมาอย่างนี้เนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ให้สามร้อยห้าสิบเนาะครับผมเนาะน้องขอค่าส่งห้าสิบบาทเนาะวันนี้เขาตั้งมาสามร้อยเนาะน้องขอค่าส่งห้าสิบบาทนี่ครับเนาะเหรียญแท้ครับยังไม่มีปลอมอันนี้ทองแดงลงยาเนาะครับทองแดงลงยารู้สึกชุดหนึ่งนี่จะมีทองแดงลงยาประมาณ สองสามสีนะครับเนาะ น้องก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวน้องเปิดหากำลังหาข้อมูลอยู่ในกลุ่มในกลุ่มครับพอดีน้องเข้าไปในกลุ่มใหม่เนาะครับน้องเข้าไปในกลุ่มหลวงพ่อใหม่น้องเลยไม่ไม่ไม่หายากหน่อยนึงแต่ว่าก็มีคนมาทกมาถามครับน้องเคยไปลงขายในกลุ่มตอนนั้นเอาไปลงขายในกลุ่มกล่องแรกหมดเกลี้ยงเลย <laughs> ไอของ ในช่องในช่องผมก็ครึ่งนึงแล้วเนาะครับผมเนาะก็ไปลงในกลุ่มอีกเนาะอันนี้ เจ้าของเขาเขาก็เอามาแบ่งให้ใหม่เนาะรู้สึกว่าในกลุ่มเป็นคนได้เนื้อเงินด้วยเนาะชุดที่แล้วเนาะได้เนื้อเงิน ได้เนื้อเงินด้วยเนาะเห็นแจ้งมาเนาะครับผมเนาะเห็นแจ้งแจ้งผมมาอยู่ ได้เนื้อเงินเนาะอันนี้ก็ปีกเครื่องบินนะครับผมเนาะ อันนี้เนื้อปีกเครื่องบินตอนแรกน้องนึกว่าเป็นเนื้อเงิน <laughs> ดีใจเลย แต่ว่ามันเบาเนาะครับผมเนาะมีโค้ดมีลายเซ็นนะยี่สิบเอ็ดครับหมายเลขสองหลักด้วยเนาะหมายเลขสองหลักด้วยเนาะ ครับสวยงามครับหลวงพ่อสุคตเนาะ เนาะถ้าไม่เชื่อเอาน้องเสียสละให้กล่องหนึ่งอะ กล่องหนึ่งอันนี้เอาเลขไหนดี อันนี้เขียนเลขผมเขียนเลขไว้เลยนะนี่ผมเขียนเลขไว้เลยเนาะ นี่ครับเขียนเลขไว้เลย ก็ส่งให้พี่ถ้าพี่อยากลุ้นเนาะก็ก็แจ้งมาเนาะเอากี่ลุ้นกี่ลุ้นเนาะครับแจ้งมาแจ้งมาเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเสือเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวพญาเสือเดี๋ยวน้องใจเย็นเอาสามสิบสี่นี่แหละเนาะ อันนี้ยังไม่ผ่านการแกะเนาะครับผมเนาะ นี่ครับดูการซีลกันนี่นี่ครับซีล กรอบกรอบซีลจนเหลืองครับดูครับเนาะซีลจน <laughs> มันปีหกสี่เนาะก็ดูเอาครับเนาะ ซีลไม่ใช่ซีลใหม่นะครับนี่ครับเนาะ ซีลเก่าแล้วนะครับนี่ นี่ครับถ้าดูด้วยตาเปล่านี่สังเกตดูดีมันถ้าซีลใหม่มันจะใสๆเนาะ ใสๆใสกิ๊กเลยครับผมเนาะ ลูกกล่องนี่ครับเห็นไหมกล่องโดนขีดโดนข่วนแบบกล่อง นี่ครับหน้ากล่องก็ยัง คือมันก็อยู่นานเนาะครับผมเนาะเปิดมาแทนแทนแทนเอาเปิดไม่ออก ปั๊บ โอ้ เห็นแล้วตกใจเลยครับโน่นครับโอ้โห อย่าบอกเด้อหน้าทองคำนะไม่ไม่ขายนะผมอะ <laughs> หน้าทองคำผมไม่ขายนะผมบอกไว้ก่อนนะ นี่ครับเนื้อนวะครับผม นวะหน้ากากทองคำหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องเปิดดูแล้วล่ะครับเนาะ นี่ครับเนาะ สวยงามโอ้ไม่ใช่เนาะเนื้อชนวน เนาะอันนี้เขาแจ้งมาว่าข้างหลังเป็นบอกเนื้ออยู่เนื้อชนวนครับผมเนาะ สี่เจ็ดสามโอ้โหสวยงามเลยครับเนาะ โอ้เดี๋ยวน้องต้องเปิดดูก่อนว่ามีหน้ากากทองคำไหมเนาะ โอ้ นี่ครับสวยงามครับผมเนาะเห็นไหมโอ้เปิดมาไม่ได้ขายเลยผม เห <laughs> รียญนี้ <laughs> สวยงามเลยครับงานหน้ากาก โอ้ถ้าเป็นทองคำนี่จบเลยนะพี่เนาะ ถ้าว่าหน้ากากเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะมีเยอะหรอกครับไม่น่าจะมีเยอะครับผมนี่เห็นไหมเชื่อเชื่อน้องยังครับว่ากล่องสุ่มเห็นไหมอันนี้อันนี้น้องกะว่าจะมาเปิดเป็นตัวอย่างเนาะบางบางคนว่า ว่า บางคนว่า อะไรเขาว่าไอ้ ทักท้วงมาว่าไอ้เปิดหาดูเหรียญท็อปๆแล้วอะไรเงี้ยพวกเหรียญงานหน้ากากพวกไอ้อันนี้นี่นี่ก็หน้ากากน่าจะเป็นทองทิพย์ครับผม แต่สีคนละสีเนาะครับนั่น สีคนละสีนะครับนี่อันนี้ก็หน้ากากทองทิพย์เนาะ นี่ครับโอ้งานหน้ากากอันนี้ก็หน้ากากอันน่าจะหน้ากากทองทิพย์เนาะ นี่ครับงานหน้ากากก็คิดดูว่างานหน้ากากเนี่ยมันมันมีไม่เยอะนะครับเนาะ สร้างน้อยด้วยสร้างน้อยด้วยเนาะ สร้างน้อยด้วยเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับเห็นไหมอันนี้งานนี่ทองแดงลงยาครับผมเนาะ ทองแดงลงยา โอ้นี่สวยสวยเลยเนื้อชนวน โอ้ ไม่ไม่น่ามีเนาะเนื้อชนวนหน้ากากทองคำก็ไม่แน่ไม่แน่ครับผมไม่แน่ไม่แน่ <laughs> หรือจะเป็นหน้ากากทองคำก็ได้ครับสองเหรียญนี้เนาะ ก็ถ้าใครดูออกก็ลองดูครับลองดูนะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะสวยงามครับผม คือหน้ากากทองคำแต่ว่าปล่อยบ่เนาะ <laughs> จะปล่อยบ่เนาะหรือว่าจะเก็บไว้เนาะจะอุบอิบไว้ดีกว่าเนาะนี่สองเหรียญนี่เนาะ <laughs> เปิดมานี่เจอเห็นไหมจังเลยจังเลยโอ้สิบห้านาทีแล้วโอ้ต้องขออภัยครับต้องขออภัยเนาะโอ้จะเปิดทุกกล่องดีบ่เนาะ <laughs> เจอนะเงินก็จังเหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็นพญาเสือเนาะโอ้ขออภัยในเสียงเนาะ พญาเสือ ของพระอาจารย์ โขงนะครับผมเนาะ เทพเจ้าแห่งเมืองร้อยเอ็ดเนาะก็ หลวงปู่มหาศิลาท่านได้เขาเรียกว่าท่านได้ ขนานนามให้ท่านได้อันนี้ให้เนาะครับผมเพราะว่าบางคนบางท่านมาจากร้อยเอ็ดมาหาท่านท่านก็บอกว่าถ้าท่านไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ดเนาะก็สามารถไปหาอาจารย์โขงนี้ได้นะครับผมเนาะขนาดพระไอ้หลวงปู่พระมหาศิลาเนาะขนาดท่านเป็นระดับไหนแล้วท่านก็ยังเอ่ยปากถึงนะครับผมเนาะอันนี้เป็นพญาเสือนอนกินนะครับสร้างปีหกสี่เนาะจำนวนการสร้างรู้สึกว่า หลักร้อยมั้งสี่ร้อยองค์หรือเท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวนะ น้องได้เอาข้อมูลมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขออภัยครับผมแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงครับผมแป๊บนึง อ๋อนี่นี่นี่ข้อมูลข้อมูลน้องก๊อปมาจากในคอมมาเนาะ พญาเสือสมิงรุ่นแรกพระอาจารย์โขงนะครับวัดใต้อำเภออะไรนี่ จตุพักษ์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเนื้อเหล็กเปียกเนื้อเนื้อเหล็กเปียกพระธาตุพนมนะครับผมเนาะ จานเต็มสูตรเนาะอุดมวลสารศักดิ์สิทธิ์ฝังตะกรุดเงินจานมือครับผมเนาะ ฤทธิ์คุณมนพญาเสือเฒ่านอนกินครับผม หมดหนี้หมดสิน หากินเจริญรุ่งเรืองนะครับผมร่ำรวยเงินทองณมหามิตรณมหาอำนาจเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะภูตผีปีศาจเนาะ แล้วแต่จะอธิษฐานใช้ตาม ปรารถนาครับผมนี่ครับนี่เขาบอกเลยนะครับผมเนาะก็สุดยอดก็ดีครับผมก็หลวง พ่อ ชไหนเนาะหลวงพ่อชไหน ก็ซึ่งเป็นสายเสือหัวขาดเนาะครับผมเนาะที่พระเจ้าแห่งเสือหัวขาดก็ได้ปลุกเสกเนาะครับผมเนาะก็ได้ปลุกเสกเนาะก็ซึ่ง เห็นว่าเอามาอยู่วัดอันนี้จำนวนการโอ้จำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับนี่มีคาถามีวิธีการเลี้ยงครับบูชาด้วยหมูหมูสามชั้นดิบเนาะหรือเนื้อสัตว์เนาะดอกมะลิเนาะธูปเจ็ด ธูปเจ็ดดอกน้ำบริสุทธิ์หนึ่งแก้ว อาราธนานะครับนี่ครับ พยัคเคอะไรนี่นาเควิเสภูเตเนาะ นี่ครับ อัตตุอติ มะอึดมะอัดเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ท่องไปก็ นี่ครับจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์ ก็มียอดอยู่ในวัดตอนนั้นนี่น้องจำได้ก็ยอดประมาณสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าองค์นะครับสามร้อยกว่าต้นนะครับก็เป็นเนื้อเหล็กเปียก พระธาตุพนมนะครับผมเนาะซึ่งส่วนหนึ่งก็ น่าจะ ไม่ใช่ส่วนหนึ่ง <laughs> ซึ่งซึ่ง ไอ หลวงพ่อไฉนเนาะท่านก็ได้ปลุกเสก ก็ท่านก็จะได้ปลุกเสกเดี่ยวแล้วก็ปลุกเสกร่วมกับท่านพระอาจารย์โขงนะครับผมเนาะ ก็ถือว่า ไม่แพ้กันครับผมเนาะก็สุดยอดครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตะกรุดเงินเนาะราคาออกวัดนี่ผม ราคาตอนนั้นนี่ออกวัดนี่น่าจะพันห้ามั้งหรือพันหนึ่งนี่แหละน้องจำไม่ได้เนาะอันนี้เขาส่งมาให้ลงคลิปก่อนเนาะ <laughs> นี่ครับโค้ดเนาะเดี๋ยวน้องไปถามราคาเขาก่อนว่าเขาจะแบ่งเท่าไหร่เนาะครับผมเนาะก็มียอดแค่ ยอดแค่อันเดียวด้วยนะครับเอ้ยหรือสองอันเดี๋ยวน้องไปหาก่อนว่ามันได้สองอันนะ ไม่รู้ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวน้องว่าน้องจะเก็บไว้เลี้ยงสักตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับถ้ามีสองนะครับเดี๋ยวดูก่อนรู้สึกว่าจะได้มาสองนะครับนี่ครับมวลสาร ตะกรุดก็เป็นตะกรุดเงินด้วยเนาะครับผมเนาะ ก็สร้าง หนึ่งพัน ต้นนะครับเป็นพญาเสือเฒ่านอนกินนะครับผมเนาะก็ปีนี้ปีเสือก็ก็บูชาเสือขออะไรก็ได้ครับผมเนาะแล้วก็ได้ทุก อันนี้ด้วยนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าแรงอยู่ครับเนาะ น้องได้มาบ้านก็ เอาใส่ไว้ในในไอ้กล่องก็ ไม่รู้ว่า อะไรเนาะกุลุกกุลุกอยู่ <laughs> กุลุกกุลุกอยู่นะครับผมเนาะก็นี่ครับเนาะน้องว่าจะลองเลี้ยงดูสักตัวนะครับเลี้ยงเสือหลวงพ่อไฉนแล้วก็อันนี้ก็ พระอาจารย์โขงเนาะบวกด้วยหลวงพ่อไฉนนะครับอันนี้รอยจานนะครับรอยจานเนาะ นี่ครับจาน รอยจานของท่านนะครับท่านพระอาจารย์โขงนะครับเป็นรอยจานไอ้จานของอันนี้โค้ดครับผมเนาะตอกยังไงก็กลมครับผมเนาะไม่ต้องกลัวครับว่าของปลอมเนาะถ้าโค้ดแท้เนี่ยมันจะดูกลมๆเนาะครับผมเนาะดูครับเนาะถ้าโค้ดแท้ ไม่ต้องกลัวครับผมเนาะดูลักษณะครับผมของแท้ครับของแท้เนาะของแท้ ของแท้และแน่นอนครับผมเนาะพญาเสือนอนกินเนี่ยนะครับก็คิดดูว่านอนก็ได้กินนะครับนั่งก็ได้กินนะครับเสือเนาะ ถึงว่าไปล่าเหยื่อก็ล่าแบบ ก็ไปล่าตอนไหนก็ได้ตรงนั้นนะครับผมเนาะก็นอกจากมนุษย์แล้วก็ยังไม่มีอันไหนที่ว่าจะล่าเสือกินอยู่นะครับผมเนาะในบรรดาสัตว์ป่านะครับผมเนาะจากดูจากสารคดีนะ <laughs> ดูจากสารคดีครับผมเนาะผมดูจากสารคดีเนาะก็ถ้าก็คิดดูว่าถ้าขึ้นชื่อว่าพญาเสือเนาะแม้แต่มีลาภยศมีเงินทองกายกองเท่าไหร่เนาะครับผมเนาะก็เอาไป ข่มเสือไม่ได้นะครับนอกจากปืนลูกซองนะครับผมครับ <laughs> เนาะนอกจากถืออาวุธเข้าไปต่อสู้มันนะครับผมเนาะถึงจะสู้ได้แต่ว่าถ้ามือเปล่านี่ จะมียศมีลาภมี อะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น สัตว์ประเสริฐหรือว่าจะอะไรนะครับถ้าไปเผชิญหน้ากับเสือแล้วก็ต้องพ่ายแพ้ต่อเสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรไม่ว่าจะแม้แต่ช้างแต่ม้าแต่วัวแต่ควายนะครับผมเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเนาะในป่านะครับเพราะเป็นเจ้าป่าเสือเป็นเจ้าป่าอยู่แล้วนะครับผมเนาะยิ่งเป็นพญาเสือเฒ่าเสือนอนกินนะครับผมเนาะก็มีคนล่ามีคนเอาเนื้อเอาอะไรมาให้นะครับผมเนาะมีบริวารมาให้นะครับผมเนาะแล้วก็เป็นทางด้านเสน่ห์เมตตาหรือเป็นโชคลาภเนาะแล้วแต่ผู้เลี้ยงแล้วแต่ผู้ขอนะครับผมเนาะแล้วแต่ผู้ขอมาครับผมเนาะ ก็อันนี้ก็ น่าจะเดี๋ยวน้องเช็คราคาอยู่น่าน่าจะพันกว่าบาทแน่นอนนะครับเนาะ ผมว่าก็ไม่ต่ำกว่าพันกว่าบาทเพราะว่าเห็นเขาว่าราคาวัดนี่ก็ราคาพันหนึ่งแล้วนะครับผมเนาะอันนี้เขาส่งมาให้ผมเนาะอีกชุดหนึ่งกับตะกรุดนะครับเขาส่งมาเนาะเดี๋ยวน้องจะสอบถามราคาแต่ตะกรุดนี่ราคาเดิมเนาะแต่ว่าอันนี้น้องยังไม่ได้ถามพอดีน้องแกะถุงแล้วน้องเพิ่งเห็นเนาะครับก็เลยเอามาลงให้พี่ก่อนเผื่อมีใครสนใจอยากได้นะครับผมเนาะเผื่อมีใครสนใจอยากได้ โอ้ อันนี้กล่องไอ้กล่องซูมซูม ซูมเนื้อซูมเนื้อไหม ไว้ซูมอีกทีป่ะเนาะ <laughs> เนาะโอ้เป็นงานหน้ากากอันนี้น้องก็ลืมดูเนาะว่างานเป็นงานหน้ากากเนาะนี่ลงยาเขียวก็สวยครับผมเนาะเขียวเกิดวันพุธพอดีผมก็เกิดวันพุธครับผมเนาะเนื้อปีกเครื่องบินเบาๆเลยครับเนาะปีกเครื่องบินเบาๆเลยสวยๆครับ เนื้อทองแดงก็คุ้มนะครับงานถ้าโดนงานหน้ากากไปแบบนี้เนาะครับอันนี้เนื้อชนวนนี่เป็นชนวนก็ชนวนมวลสารอะไรต่างๆนี่สีสวยด้วยนะครับ เขาทำมา ดีด้วยครับแล้วก็สวยด้วย ครับผม โอ้อันนี้ก็เลขสองหลักครับผมเขาซูมมาเห็นไหมซูมขนาดตัวเลขเขาก็ยังตัวเลขไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้สามหลักอันนี้สองหลักครับผมเนาะอันนี้ทองแดงกี่หลัก อันนี้ก็ อ๋อนี่ก็สามหลักครับผมเนี่ยทองแดงก็สามหลักเนาะก็ถือว่า ไม่เยอะครับไม่เยอะเนาะไม่เยอะ นี่ครับถ้าใครสนใจครับอันนี้ลังใหม่กล่องใหม่ครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้น้องมาแกะมาแกะดูว่า เพื่อเป็นการยืนยันพี่ๆเฉยว่า เขา เอาไปบางส่วนอยู่ก็จริงครับผมเขาเปิดแบ่งขายบางส่วนอันนี้ก็เหลือเหลืออยู่ก็ประมาณน่าจะน่าจะเกินครึ่งหน่อยๆครับน่าจะหกสิบหกสิบอยู่หกสิบเจ็ดสิบอยู่น่าประมาณนี้ครับผมน่าหกสิบเจ็ดสิบก็สามสิบเขาก็น่าจะไปคะไป แบ่งอะไรเงี้ยแบ่งปันกันอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็ ถือว่า ยังมีลุ้นครับผมเนื้อดีๆยังมีลุ้นนี่ครับขนาดสีกล่อง นี่ครับสีกล่องก็สีไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าสีมันอยู่นานเนาะ <laughs> มันอยู่นานเห็นไหมขนาดน้องเปิดมาก็ยังได้เนื้อชนวนนะครับผมนี่เห็นไหมเนาะเนื้อชนวนเนาะ เนื้อชนวนก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นเนื้อหลักเหมือนกันนะครับผมเนื้อหลักอีกเนื้อหนึ่งชนวนมวลสารครับผมเนาะรวบรวมต่างๆเนาะครับโอ้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะขนาดว่าเจ็บคอก็ได้ <laughs> เจ็บคอก็ได้เนาะ เอาเดี๋ยวพี่จะเบื่อกันก่อนเนาะครับสำหรับคลิปนี้น้องขอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้องจะมาคุยรายละเอียดเรื่องเสืออีกทีนึงนะครับผมเนาะกับตะกรุดเนาะอันนี้เขาส่งมาเนาะครับน้องก็เลย เอามาอันนี้เนาะก็ได้ของมาใหม่เนาะอันนี้เป็นรอยจานเนาะอันนี้ก็ได้มาสูงอยู่ครับก็สอง สองพันบวกบวกนะครับสองพันกว่าอยู่ครับผมเนาะถ้าใครอยากได้สนใจนะครับก็ทักมาถามครับมีรอยจานนะครับผมเนาะพร้อมส่งพร้อมเลี่ยมครับผมเลี่ยมก็สวยๆครับกำลังดีใส่ขึ้นคอได้เลยมีจีวรนะครับมีจีวรมีสายสิญจน์ในพิธีให้ครับผมเนาะ ก็สวยๆครับอันนี้ก็มาใหม่ก็เลขสวยครับผมเนาะ ก็ทักทายกันเข้ามาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเนาะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผมขอบคุณครับ